ตีลันฟันแทงเอเคยแล้วป่าตูหลังเอก็โดนแล้วกำดุ้นของเพื่อนเอก็เคยทำผิดหวังกับสิ่งที่เอทำเอทำมาก่อนเอทำมาก่อนเอมกมาก่อนเออมมาก่อนโอ้ยโอ้ย เอมวยโค
Yeah อ่า
เพิ่สักวันนี้เพื่อน เงียบ
อ่า
แค่แบบ
ตีลันฟันแทงเรื่องนี้ไอ้เคยแล้วปะตูหลังนี่เอก็โดนแล้วกำดุ้นเพื่อนนี่เอก็เคยทำบอกไม่จำว่าเอน่ะเคยแล้วเอทำมาก่อนโมกมาก่อนบอกไปแล้วไงเออมมาก่อนไม่ต้องขี้โม้หรอกไอ้พวกกระจอกเพราะกูทำมาก่อนบอกไปเคยแล้วกูไม่สนใจว่าใครแซะไอจีกูคอมที่ดีต้อง I have ซี พี ยู เรื่องเครื่องดื่มต้องยกให้ G บีดดื่มแล้วอร่อยเหาะเหมือนกูนะบีปีกแต่กูคิดไม่ซื่อชอบบิดไปจิบลีทำอย่างนี้ได้ไงบอกคนตั้งดิบดีแต่จะบิดต่อบิดไปยันสิบปีเรื่องนี้ไอ้รู้มือไม่ต้องย้ำอีกทีฉายากูอายุน้อยร้อยเชิงอยากจะเซิงทั่วทั้งที่หำน้อยเกินนึกคืนใจกูว่าไม่น่าจบเอชอบตอกสดกับหมูยอห้าหกไม่ต้องหาที่เด็กเพราะซีแค่อยู่ที่คางไม่มีใครเหมือนจะเด็กน้อยหรือพี่ยามคางอย่าล้างเห็นแล้วกูจี้ตามแต่มันเป็นเสน่ห์กูมึงอย่าบูลลี่กันลองหันซ้ายแล้วก็เหมือนดาราแล้วก็ลองหันขวามันเคนดิกลามามองตรงๆหล่อคมเหมือนบาทาหัวโลสว่างใสมันกูเปิดกาชาแลบต่อไปแล้วก็คิดคำกรตัวตึงไม่ครับผู้พิชิตมังกรแต่กูไม่ตีจะขุดดินหาแร่มังกรกูไปแน่มึงรอไปเลยพันตอนหาคนเล่น
ข้ามันจะซื้อปืน
ใครวะ
เก่งให้ไปตามช่องอื่นหาคนเล่นโง่ให้มาตามดูพี่โง่ทุกเกมพวกมือไม่ต้องสืบแถมยังดูดวงแม่นกับอาจารย์จูดี้โดนเนตก็ได้เปส่วนเอก็ได้ยอดเดี๋ยวมาแซวคอสเพย์เพราะว่าเอน่ะไม่ชอบช่องกูหยาบโลนช่องกูน่ะโซฟันถ้าพูดถึงลุงเอสตรีมเมอร์โนวันว่ะเรื่องฟันแทงนี่เอก็เคยแล้วปะตูหลังนี่เอก็โดนแล้วกำดุนเพื่อนนี่เอก็เคยทำบอกไม่จำว่าเอน่ะเคยแล้วเอทำมาก่อนโมกมาก่อนบอกไปแล้วไงเออมมาก่อนไม่ต้องขี้โม้หรอกไอ้พวกกระจอกเพราะกูทำมาก่อนบอกไปเอเคยแล้วตีลันฟันแทงเรื่องนี้เอเคยแล้วปะตูหลังนี่เอ
มากันน้องชายพี่เดี๋ยวพี่ ตัน
ปันเกมมิ่ง
ก็โดนแล้วกำดุนเพื่อนนี่เอก็เคยทำบอกไม่จำว่าเอน่ะเคยแล้วเอทำมาก่อนโมกมาก่อนบอกไปแล้วไงเออมมาก่อนไม่ต้องขี้โม้หรอกไอ้พวกกระจอกเพราะกูทำมาก่อนบอกไปเอเคยแล้วอ่ะเยี่ย
เหรอ
พูดอะไรก็ได้แต่ให้มันจริงหน่อย